วิ่งมาตรงนี้ก่อนวิ่งมาตรงนี้ โอเค
Strategic beacon ready to deploy.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นปืน CI-19 เป็นปืน Assault Rifle ของหน่วยจู่โจม เป็นปืนที่นิยมเล่นมากใน patch ก่อนแบบเล่นร้อยตาเจอร้อยตาอะไรประมาณนี้เลย ก็ผมก็เพิ่งปลดล็อกปืนนี้มาหมาดๆเลย เล่นจนแบบเลเวลตันเรียบร้อย ปืนนี้ใน patch นี้เห็นว่าโดน nerf ไปเยอะพอสมควรเลย ก็ผมไม่รู้นะว่ามันแตกต่างจากเดิมยังไง เพราะซีซั่นก่อนผมไม่ได้จับปืนนี้เลย มาจับอีกทีก็ซีซั่นนี้ละ stat ปืนก็ถือว่าดีเลย fire rate เร็ว damage แรง แล้วก็ยิงได้ไกล ส่วนคุมปืนก็ค่อนข้างง่ายอยู่ แล้วก็ค่อนข้างคล่องตัวนะ หกสิบ เนี่ย ส่วนของแต่งในคลิปนี้ผมก็เน้นแบบคล่องตัวเป็นหลักเลย บวกระยะใกล้ถึงกลางอย่างเดียว แต่ผมก็ใส่พวกคุมปืนไปอยู่เหมือนกัน ปืนเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าใครสนใจเซตปืนนี้ผมจะทิ้งโค้ดของแต่งไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ อ่ะเราเข้าไปลุยกันในเกมดีกว่าว่าปืนนี้มันจะเป็นยังไง มันจะโหดเหมือนที่เขาเล่นหรือเปล่า ก่อนจะไปเริ่มเล่นกันผมมีร้านเติมเกมนี้มาแนะนำ Richman Shop เติมเกม Garena Delta Force ไม่ว่าจะคอมหรือมือถือก็ได้แบบสุดคุ้ม ราคาถูกกว่าใครได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว มีเงินคืน ผ่อนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop
Secure each sector one by one and eliminate the enemy presence.
Let's go มาลุยกันเลย
Allied troops neutralizing objective Alpha.
โอ้โหถึงจะคุมไม่นิ่งแต่ก็โดนอยู่ โอ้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 เอ้ยเดี๋ยวขอบคุณครับ มาดิครับอืมอุ้ยอะไรวะน่ะโอ้ยมาจากไหนอีกวะ
Allied troops launching an assault on objective Alpha. We still have plenty of troops. Keep attacking. Beat them.
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องใจเย็นเอ้ยมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ตายยังโอเคตายละ โอ้ยไม่น่าวิ่งเข้ามาเลย เอาเคลียร์แล้วเพื่อน เอาผมมาเกิดตรงอะไรเนี่ย โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  โอเค ผมเอากระสุนก่อนแป๊บนึงนะ เฮ้ย ว้าย ขอตั้งหลักก่อนแป๊บนึง วิ่ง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  โอเคมันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้ว ยิงกดไว้ก่อน แน่อันแน่อันแน่ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอเคโอ้ เกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> ดีนะมีลูกโม่อยู่ เฮ้ยหมอบทำอะไรเนี่ย วิ่งมาตรงนี้ก่อนวิ่งมาตรงนี้ โอเค ยังไหวยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ อู้ชิต โอเค
We have marked a high-value objective.
อู้โคตรเดือดอ่ะเดือดเกินตานี้ไม่แต่งแบบนี้ก็ work เหมือนกันนะแต่ถ้ายิงไม่ได้ก็จะอีกแบบนึง ฮะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเอาปืนอะไร เอ เค เอ็ม
We've passed the halfway mark. Stay the course.
เชย ไอ้ เอาลูกซองนี่หว่า โอเค
Strategic beacon ready to deploy.
สวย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  วิ่ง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  shit โอ้ โคตรนัว เนี่ยเพื่อนมาแล้วมาแล้วมาผมว่าจะไม่มีใครดันมานะ มาอย่างน้อยก็
We've neutralized objective Alpha. Prepare for the enemy counter.
อู้อย่างเยอะเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โหไปไหนไม่ได้เลย โอเคโอเคต้องใจเย็น ตั้งสมาธิ ตั้งจิตให้มั่น อัดเข้าไปในรูนี้เลยเนี่ย เอ่อที่เหลือก็คือจะไปยังไงนั่นแหละประเด็น ก็วิ่งขึ้นมาอย่างนี้เลย ค่อยๆตอดมันไป โอเคค่อยๆตอด โอ้โอ้โอ้ โอ้โห
We've sustained heavy losses, but we must push forward.
โอเค ชิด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 
Allied troops neutralizing objective Bravo two.
มาดิมา ดิมาดิมาดิ
Emergency reinforcements are needed.
เชี่ยกระสุนหมดกระสุนหมด โอเคเพื่อนสวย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 
Objective
เอ้าเรายึดได้แล้วเหรอ โอ้ข้างหลังเข้าอีกอ๋อ โอ้โห ได้สองตัวก็เอาวะ แล้วเพื่อนผมห้าวจัดเพื่อนผมห้าวจัดยังไงยังไงหมอ หมอหมอไม่มีหมอเลย
Two. Strengthen the offensive.
เอ้าอยู่ไหนวะ
The enemy's defense was stronger than expected.
เอ้าจบยังไม่ได้ทำอะไร เลย
Fall back.
Hold on, I'm here.
โอ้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  มาดิครับ เฮ้ย
I'm ready for another fight.
อ๋อกดผิดกดผิด แต่ยังแก้มือได้อยู่ อู้ โอ้โหแล้วมันเข้าหัวผมได้ไงวะน่ะลูกโม่ โหยังได้อีก โอ้
Smoke barrage ready.
Objective Alpha is under attack.
ผมมาอยู่ส่วนไหนของโลกแล้ววะเนี่ย อ๋อเสียงเพื่อนโอ้โหผมก็นึกว่าเสียงศัตรู
Allied troops launching an assault on Objective Bravo two.
โอเคผมเข้าหลังได้ทุกคนชิลเลย
Allied troops launching an assault on Objective Bravo two.
แต่กระสุนผมเริ่มไม่ชิลแล้ว โอ้โห มาอย่างเยอะเลย
Thanks, soldier! Launching grenade! Strike out!
กระสุนเหลือสี่นัดเองเหรอ กดผิดกดผิด
Objective Bravo one secured.
ไอ้ปืนเชี่ยอะไรวะน่ะเกือบจะรออยู่แล้ว ฮะ มาแก้ตัวใหม่เลยไปไหนวะ นี่มันมุมเชือดหรือเปล่าวะเนี่ย มาจากทางนี้กันเหรอ โอ้นี่มันตรงนี้นี่หว่า
Finish them all!
โอเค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 ไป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  เดี๋ยวรอมีคนมาไหม โอเค มันมีคนหิว เออ ชีดผมลืมเช็คทางซ้าย
Bravo two clear.
เฮ้ย มีใครอยู่ไหมเอ่ย
Allied troops launching an assault on Objective Bravo two.
โอ้สโมกหนาเกินผมมองไม่เห็นอะไร ฮะ
We've neutralized Objective Bravo two.
ไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้วโว้ยไปอยู่แล้ว
Strategic beacon ready to deploy.
สวยเพื่อน
Triple blaster charges up!
The enemy has taken Objective Bravo two.
เชียร์แล้วเชียร์ แล้ว
Allied troops launching an assault on Objective Bravo two.
โอ้โห โดนลุมเฉยๆ
Look out, grenade! Finish them all!
Strategic beacon ready to
ฮะ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ผมออกจากตรงนี้ดีกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัย ฮึ ทีแรกผมจะไม่อะไรแล้วนะถ้ามันไม่ยิง อ๋อเข้าเขตศัตรู
Strategic beacon deployed.
โอเคโอเค โอ้ย โอ้ยตกใจหมด เอ้าแล้วโดนด้วยสวดยอด ว่าย
One objective left. You're almost there.
เฮ้ย โอ้เอ้ายังยังโดดเอ้า ผมมองไม่เห็นอะไรเลยอะ บึ้มของใคร อ่ะ
Strategic beacon ready to deploy.
โอ้โหโอ้โหแล้วมันได้เยอะด้วยไง
One objective left. We're going to win this. Operation failed. Move out, operator.
โอเค เราแพ้